บอลมาอยู่ที่บูมป๊อบคอร์นกันโตกันจังหวะนี้แล้วก็ยิงโอ้
จังหวะนี้หลุดมาแล้วโอปอโอ้โห มาที่มนัสวินบูมป๊อบคอร์นได้สวนขึ้นมาแล้ววีรพัฒน์ยิงโอ้โห แข็งนะฮะทางด้านของโกลเด้นบอยนั่นแหละครับยิงโอ้ เพราะว่าเอาสหกิจออกมานี่ก็ต้องเสี่ยงแล้วครับ เสี่ยงที่จะได้ประตูแล้วจังหวะนี้กิติพัฒน์ออกไปที่สหกิจสหกิจไม่เล่นปล่อยจังหวะนี้ยิงโอ้ยที่หน้ามอนบัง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 เหมือนแขกขายถั่วบังเอ้าเตะสวนยิงโอ้ยไม่ตรงกรอบครับลูกนี้ จังหวะนี้ยังทิ้งอยู่ที่สหกิจออกซ้ายครับชัชพิชัชวงศ์ยิงไกลโอ้โหโดปอรับได้ สหกิจสหกิจเข้าขวาบอลไปอยู่ที่ กัปตันทีมยิงโอ้โอ้โอ้ เข้าประตูตัวเองไปอะเอาละ ไล่เสมอมาแล้วครับจังหวะนี้ยิงไกล นี่ผู้ตัดสินบอกว่านะ ยิงโอ้ เรียบร้อยครับเอาคืนได้ทันควันแล้วครับจังหวะนี้ท่านเดชนะโอ้ ทางด้าน นี่ครับ เออผู้ตัดสินบอกว่ากระโดดนิ่งฮะโอเคเล่นได้ฮะยิงไกลลูกนี้โอ้โหมองเช็ดแล้วโอ้ เรียบร้อยครับ เอาแล้วมาดู กำแพงยังติดบล็อกอยู่กาก้ายิงอีกครั้งนึงยังแฉบมนัสวินยกมาแล้วยิงลูกนี้โอ้ ฟรีคิกนะครับ ยิงไกลลูกนี้โอ้ยชนคานออกไปนะ จังหวะนี้พลิกไปแล้วครับกิติพัฒน์ป้ายมาสองสองโอ้โหแม่มนัสวินโกลเด้นบอยบุกอยู่ครับจังหวะนี้ตั้งป้อมแล้วยิงโอ้ ย อู้ชนเสายิงโอ้ปัดอีกครั้งหนึ่งธีราพรสวนลงมายิงโอ้ สองนาทีสุดท้าย ว่าในช่วงล็อกเวลาครับ โอ้โหทำประตูขึ้นนำแล้วครับจังหวะนี้ก็แหมลำบากแล้ว จังหวะนี้กิติพัฒน์คืนแล้วยิงโอ้ยไม่มีใครครับเอาแล้วจ่ายตัดมาจังหวะนี้ชัชพงษ์ชัชพงษ์เจอผู้รักษาประตูออกมาแบบนี้โอ้ เรียบร้อย ทางบูมป๊อปคอร์นยังจัดทัพจัดขบวนกันได้ไม่ถนัดเลยอ่ะโอ้ ยังสับสนกันอยู่ครับเอาละจังหวะนี้เหยียบบอลอ่า
บอลนะฮะ
แล้วก็ไม่ทันครับหมดเวลาการแข่งขันครับ เป็นทางด้านโกลเด้นบอยแอนด์สุทธิศีล เอาชนะบูมป๊อปคอร์นไปด้วยสกอร์สี่ประตูต่อสอง